เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสิริบานแบ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อสดุดีพระมหากษัตริย์ไทย ประเทศไทยของเรามีพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำที่ทรงทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยมาตลอด พระมหากษัตริย์ไทยทั้งสิบพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงเป็นผู้เสียสละทำงานหนัก ทรงรักประชาชนอย่างแท้จริง รัชกาลที่หนึ่ง ทรงสร้างกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และยังเป็นผู้วางหลักรากฐานราชวงศ์จักรี รัชกาลที่สอง ทรงส่งเสริมวรรณคดีเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องรามเกียรติ์ และยุคนี้ยังเป็นยุคทองของวรรณกรรมไทย และมีกวีที่มีชื่อเสียงคือ ท่านสุนทรภู่ด้วยค่ะ รัชกาลที่สาม ทำให้บ้านเมืองค้าขายเจริญรุ่งเรือง จนพระองค์ได้รับขนานนามว่าเจ้าสัว รัชกาลที่สี่ หรือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเก่งด้านวิชาวิทยาศาสตร์ จนเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัชกาลที่ห้า ทรงเลิกทาสและพัฒนาให้ทันสมัยในทุกๆด้าน จนได้รับขนานนามว่าพระปิยมหาราช รัชกาลที่หก ทรงตั้งกองลูกเสือกองแรกของประเทศไทย และส่งเสริมให้คนไทยทุกคนรักชาติ รัชกาลที่เจ็ด พระองค์ทรงเปิดทางให้ประเทศไทยมีระบบประชาธิปไตยปกครองประเทศมาเสมอ รัชกาลที่แปด ที่เป็นที่รักของประชาชน แม้จะทรงอยู่ได้ไม่นาน แต่พระองค์ทรงก่อตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล ขึ้นมาช่วยเหลือประชาชน รัชกาลที่เก้าหรือในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเป็นพ่อแผ่นดิน ทรงทำงานหนักเพื่อคนไทย และมีโครงการช่ วยเหลือประชาชนทั่วประเทศ และปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ ทรงสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลที่เก้า และทรงห่วงใยพวกเราทุกคน ดิฉันรู้สึกภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย และขอกราบพระคุณในหลวงทั้งสิบพระองค์ ทำให้ประเทศของเรามีความสงบสุข ขอบคุณค่ะ